สบายดีเพื่อนๆ่ันนี้สิมาอัปเดตค่าแมงวันทองแต่เช้าอันนี้แม่นผลงานใช้น้ํายาเคมีน้ํายากาจัดแมงวันทองซื้อจากห้านการเกษตรอันนี้ถือว่าประมาณมสามมื้อสามมื้อแมงวันทองจะตายสามนี้แหละบผงว่าจากร้อตัวคือสิโบรลูดประมาณ500 <c oughs> อันนี้สำหรับใบกะเพาใบกะเพาแล้วเอาน้ำใส่กระต่ายคือกันสีประมาณร้อยตัวเข้าโบรายย้อนว่าใบกะเพาแห้งก่อนสำหรับแก้วในน้อยอยู่ถึงพุ้นเมนซีส้มโมงเอาแขนไว้ถึงต้นม่วงสีั้มโงงตายซำนั่นแหละประมาณสาวตัว ให้เพื่อนเพื่อเบิงเบิ่บงบุงม่งแก้วข้าพเจ้าความดกขนาดว่าแมงวันทองเจาะหลายเลยนี่ก็ยังซํำนี้มันจะดกบงุงม่งแก้วนี่ล้วก็หอมแซบบบมีเส้นบบมีไส้บบมีเส้นใหญ่แบบเส้นหยาบ มุมีเส้นใยในเนื้อในนวลมันต้นนี้ปลูกห้าปียังค่อยเป็นมาหกปีต้นนี้ปลูกอยู่บอนอื่นแล้วย้ายมาไว้นี่ต้นใยสําแขนแล้วจัค่อยย้ายมามันบบตายขอหาเพื่อนๆกลับมาหาบกม่วงแก้วอีกต้นหนึ่งต้นนี้อายุสี่ปีปีนี้ ิกายนี่ก็เปลี่ยนอันนี้แมงวันทองตายอยู่ในกวาดไส้ใบกระเพราใบกระเพราบดกินแล้วมันกระเสาเข้าถือว่ากรใส่ได้คือการท้าว่าเขาใส่หลายแล้วกัให้มันตอมมันบดกินแล้วมือหนึ่งสองมือเขาก็เปลี่ยนใบกระเพราลวดอันนี้ถือว่าตัวนี้ได้ถอกทิมแล้ว ยังเดือแต่กวาดเปล่าอันนี้ก็เป็นประมาณสี่สี่ชั่วโมงเอาใส่เมื่อคืนนี้เอาใส่เมื่อคืนนี้ตอนตอนแปดโมงกลางคืนก็จะได้พอมันนี้อันนี้ก็เอาใส่พร้อมสุดก่อน นี่ใส่น้ำยาเคมีจุบสำลีแล้วอใส่ซีมือเหือนกับตัวกรอนันตัวภาพก่อนทันลายร้อยตัวถือว่าได้ผลเดนยวยังบินเข้ามาอยู่เห็นบอพเพื่อนเพื่อนเห็นแมงวันทองบินเข้ามาสิมาตอมบอจำนวนเนื่องกัยังตอมอยู่ไหนฮะมากหลายๆเป็นสิบตัวเห็นบอนี่แหละความ ผลไห้ของเมวันทองทำลายผลระปูหมากไม้เฮากำจัดปีนี้ปีหน้ามันก็จะลดพอนหลงโบหลายข้าพระเจ้าจะกำจัดไปเรื่อยอยู่แถวเหืนข้าพรเจ้านี่บบให้มันหนีอันนี้มันสำหรับใบกระเพรากระตายคือกันตกลงน้ำตายแต่ว่าใบกระเพรา,าบดกินแล้วมันจะเสาเข้าเขา สำหรับใบกระเพราบร่ได้เสียเงินจาก,กีบแต่ว่าเราต้องได้เปลี่ยนบมอกใบกระเพราเมือ่อสองมือต่อเท่อก็จะได้ผลคือกันขออัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมผมมีผู้ทายให้ทายเองอันนี้เอามาใส่8ปดโมงกลางคืนเมื่อคืนนี้เมื่อคืนของวันที่สาวเจ็ มื่อวันที่เสาแปดเข้าซ้ำนี่แหละเพื่อนๆตัวนี้คือกันเข้าซ้ำๆกันอันนั้นลมพัดอยู่ถึงต้นม่วงลมพัดกวยลงเรียงลงแดงกระชีประมาณนี้เด้อเพื่อนๆเด้อในการเฮดคลิปของข้าพเจ้านี้มัน เข้าเนื้อหาสาระเลยบมได้อาร์ลัมพระบทเหาเกเลยว่าบมได้กาเกียมแบบมันนั้นกาเกียมบทอันนี้แม่นบักเขียบอายุ3มปีอันนั้นตุ้มตอนบักหนาวตุ้มตุ้มตอนตุ้มการง่าการด้วยเนาะ นี่อินทผลามมกม่วงแก้วขิมินมักซิดากิมจูเห็นบอเพื่อนๆขนาดว่าปิดไปแล้วนี่ยังเหลือสีหานว้ยนุยบอเริ่มเทิมเลยนว้ยใหญ่สองนว้ยโลสามนว้ยโลบังคัๆ ใหญ่เอ่อเทียบใส่คำปั้นก็นได้อันนี้คำปั้นข้าพเจ้าโอ้สุ่มกองใหม่ก่อนสะพอมันใหญ่เฮงน,น,นี่ยวคำปัน้นคำปั้นข้าพเจ้าเดี๋ยววันใหญ่ก่อนคำปัน้นเนาะนี่คือกันเอาคำปั้นมาเทียบ กาปันมาเทียบใจตัวนี้ซ้าําปัน <c oughs> อันนี้เม่นหมักหนาวหมักหนาวเปน็นดกสมควรอยู่แต่ว่าพระเจ้าการง่ามันไปขยายอยู่สวนนะอันนี้เป็นบอบ อ้างเป็นปลาสลิดปลาเข็งปลาค้อปลาดุกปลาฝาปนกันความยาวสามเมตรเอาจอกใส่เอาผักตบใส่คือว่ามันเลื่อมเนาะโบเห็นบันได้โบเห็นตัวปลาบันได้บได้ทายตอนว่านเนื้อทำอิดว่านหัวอาหารทำอิดให้กิน ครับมาหาต้นมักซิดากิมจูอีกใยใหญ่เพื่อนสองน้อยเต็มถงุงยางเขาแคบถุงสองโลเลยของม่วงแก้วขิมินอายุสามปีสามปีทางกาบียได้พี่น้องเลย แต่ว่ามันเป็นมันนี่เป็นปีนี้ปีทําอิสสาหรับเบียร์มันนี่ขาเจ้าขาเจ้าต่อยอดเอาอันนี้มักแตงม,กแตง,มกแตงนี่บบได้ปลูกดอกกินแล้วเอาแกนมนาหวานที่มไวมันก็เลยเกิด๋ขอบใจหลายๆสําหรับคลิปนี้ผู้ที่เข้ามาสม